เดี๋ยวหาอยู่เมื่อไหร่ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ มาเที่ยวกับพี่เบ้า ไม่ได้เจอกัน3 ปีแล้วครับ ครั้งแรก ในรอบ3 ปี
ครั้งแรกในรอบ3 ปีครับ
<laughs> เดี๋ยวมาวันนี้น้ำแห้งครับวันนี้ลมน้อยๆนะ
ลมน้อยๆครับ
มีลมนิดๆครับ ไม่รู้ว่า มีซาร่ายไหมไม่ได้ก่อนนี้ไม่ได้มานานแล้ว เดี๋ยวลองเลยครับ วันนี้น้ำน้อยครับน้ำค่อนข้างน้อยกำลังดีเลยไม่น้อยมากไม่สูงมากครับ กำลังแบบ สวยเลย ไม่รู้ว่ามีซาได้ไหมเดี๋ยวเดินไปเลยสิ น้ำใส น้ำใสครับ สวยสวยครับมีลมน้อยๆแต่ว่า ดีนะมีลมน้อยๆลุยๆดิ ลุยๆลุยๆน้ำเช้าครับนี่ถือว่าโอเคไม่เรียบไม่ คืนไม่แรงนะเลยเดี๋ยวลองเลยปลาซากก่อน แต่งตัวก่อนครับแต่งตัวก่อน มาตกปลานอกก็นี่ครับต้องให้พร้อมครับไม่พร้อมไม่ได้อุปกรณ์ต้องดีครับสาย safety ต้องดี ถุงมือแต่ไม่ได้พามา จริงๆแล้วถุงมือนี่สำคัญมากนะลงที่นี่คือแหกแน่นอน เดี๋ยวลองเลยปลาซากก่อนนี่เยอะต่อไหม เอามา test ตัวนี้ราคาถูกกับสำหรับมือใหม่สำหรับ ผู้ที่เริ่มต้นใช้งานนะครับไม่แพงครับตัวนี้แต่ว่ายังไม่ได้ค่ายนะ test ก่อน เอามา test ดู action ก่อนครับ ก็เลยยิบติดมาด้วยอันนี้ แต่ผมคิดว่าราคาครับ คุณภาพน่าจะโอเค125 มิลตัวนี้125 มิลแต่นี่น่าจะไม่กัดกับผิวน้ำลงเลยเพราะว่ามันมีคลื่นน้อยๆนะ โอ้โดนแล้วควายเนาะ สุดยอดโดนเลยครับหมายแรกเลยตัวแรกหมายโอ้วันนี้หมานแน่นอน ลองเลยครับ ไม่รู้ action อยู่ปื้อ โอ้ action ดีครับ ตัวนี้ลอยต้นๆครับ โอ้ action ดีครับไม่แพงแน่ตัวนี้คุ้มแน่นอน อ่ะเดี๋ยวผมปิดกล้องก่อนนะเดี๋ยวถ้าว่าปลากัดได้เหมือนพื้นเดี๋ยวค่อยเปิด โอเคครับ
ครับ
เนี่ยปลาตังนู่นอะไรวะ
สั่งไหม
ตังคอปันไงนะคอบบนเลยนะ
เครื่องต่อลำมัน
มาตังมาเจอ โอเคครับชื่อว่า action ดี ได้รู้แล้วราคา น่าจะตัวนี้น่าจะค่ายได้แน่นอนอยู่ <coughs> เดี๋ยวมาตีไอ้นี่นะ ครับ เรามาตีมินนาวกันว่าคืนมันมีคืน ถ้ามีคืนนี่ไม่ค่อยแนะนำให้ตีผิวน้ำครับถ้ากัดยาก นะลองเล่นมินนาวดู ตอนนี้ก็ใช้ได้นะ action ลังดำสองส้มครับมีแก๊สด้วยตัวนี้ action อย่างดี ไม่รู้ฝาอะไรห้วนวะ ไม่รู้ ฝาอะไรห้วนวะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับโอ้ย โอ้โห เต็มเยื่อเลยครับ โอ้ยเสียดายไหม โอ้โห โอ้โหเสียดายเลย โอ้โห ไม่โดนเบ็ดครับ ไงมัน งั้นนะมัน เข้ารูแล้ว เฮ้ย ลุดแล้วครับ ใส่ช่วยด้วยตัวนี้ นั่งมาช่วยดิ แมวแคบ โคตรตึงเลย
ยุ่งแน่
อยู่นู่นไปแย่งให้ออกได้ไหม เนี่ย
ลงน้ำอ่ะ น้ำลึกเลย
แย่งน้อยๆได้ไหมไม่ได้นะ
น้ำเชี่ยวนะ
อย่าเลย ย่อยด้วย หมุดกล้องไปเนื้อป่าซาก
เยอะอะ
ขุดย่อยอ่ะ
บองเลย
ฮะ
เดี๋ยวลงน้ำน้ำลึกนะ
ถ้ามันวิ่งลองปล่อยเลยนะ ลงไปตึงพลักไอ้บีดเดียวนี่ มันคัดอยู่ <laughs> น่าจะมีซ้ำมีซี่อ่ะ เล็กเดียวป่าซากรุดไปตัวง
โอ้โหมันอยู่ไหนนู่นเลยว่าไปกิน
อยู่ไหนรู้อ่ะ วิ่งไอ้ส่วนไส้ได้ไหม
โอ้
รุดเร็วอ่ะ ไอ้ยาเสียได้ครับ
เดี๋ยวนี่ตัว
ฮะ ครับ โอ้โห ป่ามาว่า ป่ามาใหญ่ว่าแล้วคุณลุงนี่ครับ
โอ้ ปะเพิ่มมาไปกินเป็ดมา
ป่ามาใหญ่เนาะ
ฮะ
ป่ามาใหญ่ดูเก็ตครับนี่ น่าจะป่ามาใหญ่ครับเก็ตข้าว
โอ้หอก
โอ้โหเก็ตช่วยด้วย
เป็ดอ่างเลย เป็ดอ่าง
เบ็ดไม่งาง
อะไรหนูว่าพลาดแล้ว
มันไปผิงอิน โอ้ยปวดใจได้เลย โอ้โอ้โอ้วัดแล้วลูกโน่ โน่ฝ่าวิ่ง <laughs> ฝ่าวิ่งกันลูก โอ้หอมสิ้นสุดยอดครับ หอมสิ้นสุดยอดครับนี่นี่ นี่ได้สร้อยไว้ตัวนั้นหรือว่า ใหญ่มากอีกกับ ยับขยับมาประมาณสัก15 เมตรเมื่อกี้น้องเขาลงแล้วปลาน่าจะไม่มีแล้วปลาน่าจะหนีออกไปหมดเลยทางปลาซากปลามา ปลาขาวน่าจะยังมีตัวอยู่แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปตีให้เงียบแล้วนิด <coughs> นี่เรายับมาควายนี้สักนิดก่อน เผื่อควายนุ่งเงียบตรงนี้น่าจะมีตัวอยู่แต่ซาร่าเยอะอยู่ไม่มั่นใจว่าจะเป็นปลาได้นะแต่เมื่อกี้ปลามาน่าจะ2 โล 2-3 โลแล้วมั้ง แต่มันดึงแม่ผมงัดเลยนะเดี๋ยวลองเลยปลาซากควายนี่เลย อาจจะมีปลามา เทียบ ปลาซากเดี๋ยวค่อยตีแล้วใหญ่ไม่ก็ ทางซากทางปลามาปลามาก็คือปลาอังเกยนะลุดทั้งสองตัวเลยครึ่งชั่วโมงเลยก็ก่อน ทีนี้ก็มาห้า ปลาเก๋าครับไม่รู้ว่าจะเจอไซน้อยมั้งลองเลยปลาย่างก่อนครับ เดี๋ยวลองเลยปลาย่างดูนะ ปกติแล้วผมไม่เคยใช้ แต่ว่าช่วงนี้ติดใจปลาย่างครับเพิ่งตกเป็น ตกปลากาปิดเบรกแข้งนิดก่อนครับงัดอย่างเดียว งัดอย่างเดียว ต้องหาที่สูงๆยืนนิด อันนั้นมันครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ไม่ใช่ครับตัวนี้ นี่มาเลยครับโอ้ปลามาครับ ปลามา ใส่ปลาจานครับ กัดปลาย่าง ไม่ลงคอเลย นี่ มาแล้วครับตัวแรก หลังจากหลุดไป2ตัว ใส่ปลาจานครับกำลังดีเลยนี่ปลาย่างของตีร้านนะครับซองละ75 บาท มีทั้งหมด6ตัวใน1ซองครับ75 บาทตัวจิกก็ของตีร้านครับ14 กรัม เก็บ ปล่อยก่อน หลุดเลย ลุดลุด ลุดลุดดีไม่ก้าวหน้าเองครับ ตัวไม่เยอะแต่ว่า เมื่อเราเปลี่ยนที่นะครับ เราก็ต้อง เปลี่ยนเหยื่อ ทุกครั้งที่เปลี่ยนที่เราจะต้องตีเหยื่อกลางน้ำก่อนครับเหยื่อมินเน่า เพื่อหาปลากลางน้ำครับ อาจจะเจอตัว เพราะเมื่อกี้มันน่าจะตรงนั้นแตกไปแล้วครับน่าจะตรงนี้น่าจะมีตัว ยบอยู่ตามรังหินมา เอาไว้ครับ ไม่กัดครับไม่กัดก็ตู้ไม้เดิมก็อย่าเพิ่งไปไหน ตกปลาใต้น้ำแล้วก็คือปลาเก๋าครับลองดูแข้งดูครับ แต่เบ็ดเบอร์กี่ไม่รู้เบอร์6น่าจะไม่อยู่ครับถ้าว่ากัดนะ ถ้าใส่เกิน2 โลน่าจะไม่อยู่ครับ